สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาพาชมลูกนกค่ะ พาชมลูกนกที่ลงรังแล้วของพี่นานะคะ พี่นาก็จับลงมาเป็นบางส่วนนะคะ จับอ่าเขาลงรังอยู่กับพ่อกับแม่เขา อ่าตัวไหนที่อ่าเก่งดีแล้วนะ สามารถกินอาหารเองได้ไม่แข็งแรงแล้วอ่ะ พี่นาก็จับแยกมารวมกันนะคะ ให้เขาใช้ชีวิตแบบว่าห่างจากพ่อแม่นะคะ ถ้ายังอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่ไม่รู้จักโตสักทีนะคะ ก็ยังให้พ่อแม่ป้อนอ้อน คือไปไปจิกจิกปากพ่อแม่จะให้พ่อแม่ป้อนอยู่นั่นเองนะ ทั้งทั้งที่เขากินอาหารเองแล้วนะคะ พี่นาก็จับแยกออกมาซะเลยนะ ก็ได้เก่งนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารัก พี่นาเปิดเปิดเข้าไปในกรงถ่ายไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเขาบินเข้ามาหาพี่นาเนาะ อันนี้ก็คือ อ่า ได้เวลานอนของเขาแล้วนะ อ่า นกเขาก็มีเวลานอนของเขาเหมือนกันนะ เนี่ย อย่างเงี้ย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว บรรยากาศนะ กำลังสบายสบาย อิ่มแล้วก็จะนอนเห็นไหมคะ อ่า ไม่ ไม่วิ่ง ไม่ ไม่เล่น ไม่เล่นชิงช้าแล้ว จะนอนแล้วนะคะ อันนี้เฉพาะลูกนกนะคะ เดี๋ยวพี่นาพาชม อ่า ลูกนกกรงอื่นๆนะ ที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้จับแยกพ่อแม่มานะคะ อันนี้ก็เตรียมที่จะลงรังนะคะ น่ารัก เหลืองๆเขียวๆเนาะ พี่นาตั้งชื่อให้เขาแล้วว่าเลมอนนะคะ แต่น้องๆเขายังไม่รู้จะตั้งว่าอะไร เขียวๆเหลืองๆน่ารักมากเลยค่ะ นี่มาแอบดูอีก มาแอบดู มาแอบดูอีกรังนึงค่ะ อันนี้ลูกของนี่พ่อของเขานะ สีฟ้าสวย พ่อเขาสีฟ้าสวยมากเลย นั่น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  เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่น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  เอาหัว เอาหัวมางั้นอีกแล้ว ตัวที่พี่นาทำคลิปไปเมื่อวานนะคะ เนี่ยทำแบบเนี้ยเดี๋ยวก็ตกลงมาอีกแล้วลูก เนี่ยเห็นไหม เขาชอบนอนห้อยอย่างเงี้ย น่ารักมากเลย พ่อเขาพ่อเขาเข้าไปลูกเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวตก น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ คือตอนนี้มีลูกทุก ทุกทุกทุก ทุกรังเลยนะ กำลังฟักมั่งนะ ออกเป็นตัวแดงๆบ้างนะ โอ้ยน่ารักมากเลย ใครที่รักนกหงส์หยกเลี้ยงนกหงส์หยกเหมือนพี่นาก็จะปลื้มเหมือนพี่นานี่แหละ อือ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาชมตัวนี้นะ เดี๋ยวมาชมตัวนี้เดี๋ยวมาชมตัวนี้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 เนี่ย เนี่ยหมุบหายเข้าไปแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยลงรังมาแล้วนะ ลงรังแล้วแต่ไม่ยอมแต่ดูสิเนี่ยแม่เขาไข่นะคะ แม่เขากำลังไข่เขาก็ไปนอนอยู่กับแม่เขาจริงๆเขาโตแล้วนะก็คือเจ้าปลายฟ้านั่นเอง เขาโตแล้ว แต่ว่าไม่ยอม ไม่ยอมลงรัง ลงรังแล้วก็กลับเข้าไปนอนกับแม่เหมือนเดิม นี่นี่นี่ดูหน้าดูหน้านะดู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 น่ารักไหมอ่ะนู่นน่ารักไหมอ่ะน่ารักไหมน่ะน่ะน่ะโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วนะคะโผล่มาแล้วสองตัว โผล่มาแล้ว เอ๋น่ารักมากเลย จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ความน่ารักของนกหงส์หยก นี่ รังนี้ รังนี้ก็โตแล้วนะ ลงลงลงรังมาเป็นบางส่วนแล้ว พี่นาก็แยกออกมาอยู่เป็นบางส่วนแล้วนะแต่ว่าก็ยังอยู่ให้พ่ออยู่กับพ่อกับแม่บ้างนะเพราะว่า เออเขายังป้อนอาหารกันอยู่แต่ก็โตแล้วแหละ แต่แม่เขาไข่แล้วนะคะ แม่เขาไข่ตั้งหกฟองเจ็ดฟองแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่พยายามไม่ให้เข้าใกล้แล้วแต่เขาก็ยังจะเข้าใกล้พ่อกับแม่เนาะ อันนี้คือน้องมะลิเนี่ยเห็นแป๊บๆนะมะลินะคะ จ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะความน่ารัก อันนี้ก็เพิ่งจะเพิ่งจะแบบว่าจีบกันนะ อ่ากำลังเคลียร์รังก็คงจะไข่ไวๆนี่แหละค่ะ อืม <laughs> เดี๋ยวออกไปดูกรงรวมข้างนอกนะคะ กรงรวมก็มีความสุขค่ะ กอดกิ่งไม้บินไปบินมานะคะ <laughs> น่ารักมากเลย บรรยากาศดีๆค่ะเนี่ยอย่างอย่างช่วงกลางวันใช่ไหมแดดแดดตรงนี้ก็ไอแดดค่อนข้างที่จะคิดว่าร้อนหน่อยอ่ะ อ่าแต่ก็ลมพัดผ่านเนาะแต่พี่นาก็บังให้เขาหน่อยในช่วงกลางวันนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงเนี้ยอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นาก็จะเอา ทำรังเสริมให้เขานะเพราะว่า ต่อไปก็คงจะเยอะกว่านี้อีกเนี่ยก็คือจะทำรังเสริมในห้องนี้นะคะเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยบรรยากาศก็ดีมากนะห้องเนี้ย เนี่ยห้องเนี้ยพี่นาก็จะทำทำรังทำรังทำกรงเพิ่มนะคะเนี่ย พี่นาก็ทำกรงเพิ่ม เนี่ยไอ้นี่ก็อยู่ด้านในเล่นกันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ้งนะ กว้างค่ะรีสอร์ทนกหงส์หยกของพี่นาค่อนข้างที่จะกว้างเลยแหละ รองรับนกได้อีกเป็นร้อยๆอ่ะ เห็นไหมพอพี่นาออกมาเขาก็บินเล่นกัน เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยใต้ร่มไม้นะบรรยากาศดีๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยพี่นาก็จะทำอ่า ทำห้องเพิ่มนะ ทำทำอ่าทำกรงเพิ่มนะ ตรงนี้พี่นาขอสัก ขอสักเจ็ดแปดคู่นะตรงนี้เนาะ พอละขออีกเจ็ดแปดคู่ก็พอแล้วค่ะ รองรับลูกนกก็พอแล้วนี่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พาชมบรรยากาศเนาะ ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะก็เป็นคลิปในไร่ในสวนจริงๆเลยจ้ะพี่นาก็ขอขอบคุณนะทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะ และพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ ถ้าชอบคลิปของพี่นาก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะคะเพราะว่าพี่นาก็จะอัปเดตอ่ะความน่ารักของสัตว์เลี้ยงมา บ่อยๆนะคะเพราะว่า ทำเกี่ยวกับในฟาร์มของพี่นาเองนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนเนาะ บางวันก็มีสาระบ้างบางวันก็ไม่มีสาระบ้างแต่แฝงไว้ด้วยความสุขความสนุกเพลิดเพลินนะคะ นี่โอ้โห นี่ พ่อพันธุ์ของพี่นาแข็งแรง จ้าหวัสดีจ้ะ